สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ อีหลามาแล้วค่ะ ช่องนิกรน้อยเสียงสวรรค์ลำเพลิน Official ค่ะ ฝากกดไลค์กด ติดตามกดกระดิ่ง subscribe หน่อยเด้อค่ะ
พ่อก็อยู่ข้างหลังเลยพ่อพ่อกันใช่อยู่ข้างหลัง
เจ๊เขารถด้วยเนี่ย
สวัสดีครับ
มาถึงเร็ววันนี้ อ๋อ
ดูกี่กี่ครั้งกี่ร้อยครั้งก็ไม่
ธรรมชาติ
โอ้ยถ้ามีรถมาเนี่ย
ครับโทรศัพท์
ไม่มีหรอก
ไม่ครับถ่ายรูป
ไปละเดี๋ยวปุ๊บไปเลย
ไปไม่ว่างเนี่ย
ได้หนูมอบนะครับเราสุดใจเลยครับ
ยำยังยำยัง ฝาหลัง ยำมักซิดานะครับ ยำมักซิดา สิบสองชวนพ่อเอกชวนพ่อเอกแล้วเป็นยัง สิบสองพัก สิบสองเลยทั้งพักพักน้ำกีฬาไงกีฬาพักเข้ากับพัก เป็นว่า เอาก็ได้พักมือนึงนี่ ก็ได้พักมือนึง เออ อย่าบอกดังหลายได้ยิน
โทษโทษ หมวกแห้ง
อุ้ย
ชัดบ่ครับพี่น้องชัดเจนครับสัญญาณได้บ่ครับถ้าบ่ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตลงครับไปครับไปเบิ่งคลิปเอาครับ ชัดบ่ครับ ชัดเจนไหมครับ ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวจะขออนุญาตลงเดี๋ยวถ่ายคลิป
ใช้กล้อง โอ้ยกล้องรีอยู่ข้างหลังว่ะ โอ้โห
ถ้าสัญญาณบ่ได้เดี๋ยวขออนุญาตลงนะครับให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปนะครับผม
เออ เสื้อสีม่วงสดใส
จะเก็บคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
แถวสั้นแล้วแถวสั้นแล้ว
โอเคครับชัดแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับ ถ้างั้นเราจะไลฟ์ยาวๆนะครับ ถ้าเกิดสัญญาณบ่ดีเดี๋ยวว่าขออนุญาตลงนะครับ
ไปถ่ายถ่ายกันไปคนไหนสุดท้าย
หมดแล้ว
อ่าครับนี่เอา
ต่อแถวเหมือนเดิมนะคะ
ต่อแถวแล้วเอาต่อแถวเอาดูว่าหมดแล้ว
ต่อแถวเหมือนเดิมนะคะ หมดหมดแล้วก็ต้องต่อแถวนะคะ หมดแล้วก็ต้องต่อแถว
เอาแถวแถวแถวยาวของเขาวันนี้อ่า
แถวยาวก็ต้องต่อนะคะ ขอโทษนะคะ ไม่ใช่หมดแล้วจะแบบลุ่มไม่ได้ ต้องต่อแถว ไม่งั้นมันไม่เป็นระเบียบ เดี๋ยวจะแย่งกัน พ่อเชิญเลยค่ะ
เรียบร้อยครับว้ายอลิสมาเลยเอาอลิสมาหาเอ้ย
อลิสมาแล้ว
จะได้ทีละคน
<laughs> สงสัย
อลิส
อันนี้ก็พี่หมอนนะครับ รับหน้าที่ชัตเตอร์นะครับวันนี้
หัวกระตือนบอก
เออ รับหน้าที่ชัตเตอร์ชัตติ้งครับผม
อลิสบอกว่าแม่นำนำหา
เข้าใจครับ เวลาเบิ่งหรือว่าสะดุดมันก็บ่บ่ค่อย
อ่าแล้วหลังจากนี้ก็อีหลาก็
บ่ได้อรรถรสครับพี่น้องเข้าใจอยู่
ผ่อนนะครับจังหน่อย
ถ้าเกิดว่ามันสะดุดก็จะ
ไม่มีไม่มีใครถ่ายรูปแล้วก็
ขออนุญาตลงแล้วก็เก็บคลิปให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปนำกันแล้วกันครับ
ส่งส่งอีหลาไปพักผ่อนนะครับ เตรียมขึ้น sound check นะครับ แบบจูใจเลยครับ <laughs> ยากกัน
โอเคครับ ได้ยัง ถ้าชัดแล้วก็
เริ่มแย่งกันเลยวะ
เดี๋ยวเราจะไล่ให้เบิ่งยาวๆ ถ้าสัญญาณไม่ดีก็ขออนุญาตลงนะครับพี่น้อง
เออลาจะเข้าหลังเวทีแล้วเด้อจ้าเอาเอาเอาบ่ทันทันบ่ทันบ่
เพราะว่าบางทีสัญญาณไม่ดีผมก็บ่ค่อยมักคือกัน คือมันบ่ได้ถ้าสัญญาณบ่ดีผมก็บ่ค่อยอยากเบิ่ง
บอกแล้วอย่าคิดนานอย่าคิดนานเอออย่าคิดนาน อย่าตัดสินใจโดน เอานี่ส่องไฟให้งามๆนี่
ใจก็อยากหาไล่พี่น้องเบิ่ง
เอาไทยก่อนนะไทยเขาจะเข้าหลังเวทีเลยเร็วเร็วเร็ว
เฝ้าเด้อเฝ้าเด้อ
สัญญาณมันสวิง
เอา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 เฝ้าเด้อเฝ้าเด้อตามไปเด้อเอาหลังเวทีเด้ นี่แหละครับบรรยากาศถ่ายคลิปนะครับพี่น้อง นะครับครบเลยนะครับสามคนเมื่อกี้นะครับที่ถ่ายคลิปนะครับมาเบิ่งเอาเด้อครับคลิปเจ้าของ แย่งกันถ่ายรูปกับลูกสาว
ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีนะคะ
ได้ครับได้ครับพักผ่อนนะครับเดี๋ยวเอาเตรียมรอบพวก
เจอกันหน้าเวทีนะคะ จำไม่ได้แล้วใคร
ตามตลอดตลอด ลองกิน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนำด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ